ท่านผู้ชมฮะอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะนำเสนอก็หน่อย คือเมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาที่โรงแรมอามารีดอนเมืองเนี่ยนะครับเขามีการจัดงานมอบโล่เชิดชูเกียรติแก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ มาจากหลากหลายสาขาอาชีพเลยนะฮะมีรางวัลต่างๆที่ได้มอบในวันนั้นเนี่ยคือรางวัลบุคคลแห่งชาติ รางวัล Best Product of the Year 2022 รางวัล Icon Brand อาเซียน 2022 ประธานโครงการเนี่ยคือดร.อำนาจหมัสดายนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี ผู้ที่มาเป็นประธานในการมอบรางวัลด้วยนะครับพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์ ท่านก็มาให้เกียรติมอบรางวัลนะครับซึ่งแขกที่ได้รับเกียรติจากทางรายการได้รับรางวัล ท่านละ2รางวัลเลยนะฮะจะมีท่านไหนบ้างไปชมในบทสัมภาษณ์กันครับ
ผมขอขอบคุณคณะทำงานทั้งหลายที่ได้มอบรางวัลให้ผมมารับรางวัลบุคคลดีเด่นแห่งชาติกับรางวัลแห่งชาติ2รางวัลนะครับ ผมอยากเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องให้ร่วมกันทำความดีนะครับ การทำความดีนั้น ไม่ต้องไปบอกใคร นะแล้วก็การทำความดีไม่ต้อง ไปสร้างต่อหน้าคนนั้นคนนี้ผมทำมา 33 ปี วันนี้เป็นวันที่ผมภาคภูมิใจ ในตัว ของผมคืออาจารย์ปรีชาไข่แก้วผมสร้างวัดแจกทานช่วยเหลือคนจนน้ำท่วม สร้างบ้านคนจนสร้างบ้านไฟไหม้ กับคนจนๆทั้งนั้นเลยครับช่วยเหลือคนยากคนจนมาตลอดส่งเด็กให้มีการศึกษา 21 ใน 100นะครับ ผม ไม่เคยบอกใครแต่วันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยร่วมกันทำความดีนะครับ มันประจักษ์แล้วครับขอบคุณครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะผู้รับรางวัลที่ให้เกียรติกับทางรายการ The People Show ของเราค่ะที่ให้สัมภาษณ์ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ
อืม ครับ อืม